สวัสดีครับ
ไหนลองตัวลูกได้ไหมขยับให้เล่นให้เล่นเดี๋ยว
ไหนชูขา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ ไป ยกแข้งยกขาลูกไหนลองดิ
ขา ไหนไหนไหน ไหน
อืม
วันนี้สึนามิผูกขาเทียม
อืม
หมอกระสอบ
ยกแข้ง
ยกขาเลย
นั่น
มาเดี๋ยวแม่มาใกล้ๆอ้าวนี่อ้าว ไหนไหนเตะเลยเตะเลยเตะมานั่นนั่น
นั่น นั่นนั่นอย่างนั้น
นั่นนั่นเตะเลยเตะมาเลย
อืม
เตะเลยโอ
นั่น้ดีดี
ยเก่งเตะมาเลยลูก
อืม
เตะมาเลยลูกใช้เท้าเลย
เตะลูกเตะเตะเตะนั่นเตะเลยเตะเลยนั่นน่ะเตะเลยเตะเลยลูก
อันนั น เตะเลยนะ
อืมอืม
เตะนี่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 มันยืนอยู่นี่นี่วัวอยู่นี่อุ้ยเตะเลยเตะเลย
อืม อืม
เตะเลยนี่แน่เตะมาแล้วนี่แน่
นั่น นั่น ดีไหม เอาขึ้นได้งั้นเลยหรอกอ่ะโอ้เก่งอ่ะโอ้โอ้
เตะกันเลยเตะกันเลย
เอาครับ
นี่แน่
นั่น
เตะมันเลยเนาะ
ทำไมหรอก
มามาอ้าวมาเอานี่นี่พอนี่มันมีกระดิ่งตัวนี้เตะมันเลยมาทำไมมาทำไม เตะมันก่อนเลยนี่นี่นี่มันมาหา
อืม